ทุกคนไม่เคยเห็นอันนี้ และผมเป็นคนนำมาเผยแพร่ ราหูเก้าเศียรเรียกว่าเศรษฐีนวโกฏิ พระพุทธเจ้าไม่มีเก้าเศียร พระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าเศรษฐี ในจักรวาลสามโลกนี้คนเดียวที่เป็นเศรษฐีคือพระราหู ตำนานของทิเบตราหูเก้าเศียร พระลักษมีเทวีแห่งเงินตาก็จริง ท่านได้มอบให้กับพระราหูเก้าเศียร นี่คือเรื่องที่ผมได้พิมพ์ถวายสมเด็จพระเทพไป แล้วก็ท่านก็ให้เขียนใหม่อีก พระหัตถ์ถืออะไรนี่ผมก็เซ็นรับรองไป อันนี้ก็ราหูที่เต็มองค์
อันนี้เหมือนกันไหมคะ
ราหูเต็มองค์ที่อยู่ที่เจดีย์ท่าพนม แต่ทำไมคนจะสงสัยว่าราหูทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
ทุกคนจะเห็นแต่ราหูครึ่งตัว แต่อันนี้พอบอกราหูนี่คนไทยไม่เก็ตนะ เพราะเหตุผลคนไทยเนี่ย รู้จักครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย รู้ไหมว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยที่พระราหูถูกตัดขาตรงมาท่อนล่างเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหมอดูเขาเรียกว่าพระเกศ
อืม
เป็นดาวนพเคราะห์เนี่ยผมก็ เป็นงูเนี่ยเรียกดาวพระเกศ
อ๋อก็เลยเรียกว่าเต็มตัว เพราะว่าไม่ได้โดนตัด
เมื่อท่านแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยก็จะเต็มตัว พระราหูวันนี้ไม่ใช่
ตั้ง ตั้งไว้เทศไหมคะ
ยักษ์เฉยๆเป็นยักษ์ที่วิเศษเพราะได้กินน้ำทิพย์และก็ไม่ได้แค่กินน้ำทิพย์ ได้รับพยากรณ์จากพุทธเจ้าแล้วว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าต่อจากพระศรีอาน
อืม
เมื่อพระศรีอานองค์ที่หนึ่งก็นับไปเลย2 3 4 5จะเป็นพระราหูที่จะเป็นพระพุทธเจ้า
สี่ห้า
ดังนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยท่านเป็นอะไรก็ต้องเป็นพระโพธิสัตว์
อืม
มากกว่าที่จะเป็นยักษ์ในหนังสือโหราศาสตร์ นะโมอาลวกายักษ์เป็นคนอุทานถวายพุทธเจ้า ตัสสะ
อืม
นี่คือพระราหู
อืม
ดังนั้นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ย ที่คุณท่องกันอยู่เนี่ยมาจากยักษ์ไปเสีย สี่ส่วนพระอินทร์ส่วนหนึ่งจตุโลกบาล หนึ่งท้าวเวสสุวรรณหนึ่ง ราหูก็ อาโลกยักษ์เนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ๋อเราเลยต้องระลึกถึงท่านตลอดเลย
ล้วนแต่เป็นคำอุทานที่เกิดศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นวันนี้ราหูไม่ใช่ยักษ์ธรรมดา ไม่ใช่เพียงแค่ยักษ์กินน้ำทิพย์
อืม
ไม่ใช่ยักษ์เพียงแค่ฆ่าไม่ตาย
พระโพธิสัตว์
ยังได้รับพยากรณ์ว่าจะเป็นพระเจ้าองค์ที่ห้าต่อจากพระศรีอาน 1 2 3 4 5 ฉะนั้นท่านทำผิดอะไรไม่ได้แล้ว ท่านจะมาเป็นไปตามที่หมอดูบอกว่าต้องทำเรื่องผิดกฎหมายต้องทำเรื่องใต้ดินต้องทำที่มืดๆนะ ทำสีเทา อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เป็นการให้ร้ายราหู แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการให้ร้ายต่อ พระโพธิสัตว์พุทธเจ้าอย่างยิ่ง ท่านกินน้ำทิพย์ฆ่าไม่ตายแล้ว ท่านจึงได้รับมอบหมายจากท้าวเวสสุวรรณ
อืม
สมบัติจักรพรรดิ7ประการเป็นหน้าที่ของคุณจะให้ใครก็ได้ มหาจักรพรรดิ ต้องมี
อื
คุณสมบัติ
ม
มี มงคลที่ควรจะได้ช้างแก้วม้าแก้ว จึงจะเรียกว่ามหาจักรพรรดิ
ท่านอยู่ในจักรพรรดิ
กฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ